ชีวิตคนเรานะครับ มีการเกี่ยวพันกับการขายมากกว่าที่เราคิด เดี๋ยวนี้มองไปทางไหน ก็ดูเหมือนว่ามีแต่คนพยายามจะขายอะไรสักอย่างให้เรา คนส่วนมากมีความคิดไม่ดีเกี่ยวกับนักขาย แต่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งก็หมายความว่าการขายก็ต้องเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน และสิ่งที่เราเคยเชื่ออาจจะไม่ถูกต้องอีกต่อไป วันนี้ผมจะมาเล่าแนวคิดใหม่ของการขายนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BooksDD Channel ช่องที่คุณสามารถรู้มากในเวลาน้อยกับผม Bob BooksDD ครับ ช่อง BooksDD เป็นช่องที่นำเสนอความรู้จากหนังสือที่น่าสนใจมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ผมก็จะออกคลิปใหม่ทุกๆวันเสาร์ ถ้าคุณชอบการรีวิวหนังสือของผม ก็ฝากไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับ และถ้าท่านใดสนใจอยากจะสนับสนุนการให้ความรู้ดีๆ ก็สามารถเป็นสมาชิกช่อง โดยการกดปุ่มจอยหรือสมัครด้านล่างคลิปเลยครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยครับ หนังสือที่จะมาเล่าให้ฟังวันนี้นะครับ To Sell Is Human เกิดเป็นคนต้องขายให้เป็น เล่มนี้เขียนโดย Daniel Pink ซึ่งเป็นนักเขียนที่โด่งดังและเขียนหนังสือมาแล้ว 6 เล่ม ผมเคยรีวิวหนังสือของเขาไปแล้ว1เล่มนะครับ ชื่อว่า drive ซึ่งเกี่ยวกับแรงจูงใจ เชิญไปชมกันได้นะครับ ในเล่มนี้คุณ Daniel เสนอว่าทักษะการขายมีความสำคัญมากกว่าที่เราคิด และจะแนะนำวิธีการขายที่มีประสิทธิภาพ เมื่อพูดถึงการขาย คนส่วนมากจะนึกถึงการขายแบบดั้งเดิมที่เรียกว่า traditional sales ก็คือการขายสินค้าหรือการบริการ แต่เดี๋ยวนี้การขายได้เกิดการวิวัฒนาการในรูปแบบใหม่ ที่เรียกว่า non-sales selling และจะมาในรูปแบบการชักชวน หรือโน้มน้าวผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่น การโปรโมตตัวเองเพื่อให้ได้เลื่อนตำแหน่ง หรือการนำพาผู้อื่นมาให้สนใจในปัญหาที่ต้องแก้ไขในสังคม จากการสำรวจพบว่าประมาณ 40% ของเวลาคนเราใช้ในการขายประเภทนี้ เรียกได้ว่าเราทุกคนเป็นนักขาย ในคลิปนี้ถ้าผมพูดถึงการขาย ผมจะหมายถึงการขายในรูปแบบใหม่นี้นะครับ คนส่วนมากมีความคิดไม่ดีเกี่ยวกับนักขาย เหตุผลหลักคือเราคิดว่านักขายทำเพื่อประโยชน์ของเขาเอง และพวกเขาก็มีข้อมูลที่มากกว่า จึงทำให้เอาเปรียบคนซื้อได้ แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทำให้ทั้งสองฝ่ายมีข้อมูลเท่าเทียมกัน ลักษณะการขายก็จำเป็นต้องเปลี่ยน และต้องเน้นการบริการให้กับคนซื้อมากขึ้น ทั้งหมดหมายความว่านักขายรุ่นใหม่จะต้องมีทักษะที่ซับซ้อน มีความซื่อสัตย์ และทุกคนเป็นนักขายที่ดีได้ มี 3 ปัจจัยที่ทำให้การขายมีความสำคัญมากขึ้น ข้อแรกคือเทคโนโลยีและผู้ประกอบการที่เพิ่มขึ้น เจ้าของกิจการขนาดเล็กจำเป็นจะต้องทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง เพื่อควบคุมต้นทุน ซึ่งก็รวมไปถึงการขาย เทคโนโลยีเป็นตัวส่งเสริมที่ดี เพราะคนที่ไม่คิดว่าจะเข้ามาขาย ก็สามารถขายได้ สิ่งที่ 2 คือความยืดหยุ่นในองค์กร มันไม่ใช่ผู้ประกอบการอย่างเดียวที่ต้องทำได้หลายอย่าง ในยุคที่เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บุคลากรในองค์กรใหญ่จะต้องมีความยืดหยุ่นในทักษะด้วยเช่นกัน และพวกเขาก็มีบทบาทในการขายมากขึ้น ปัจจัยที่ 3 คือ sector การศึกษาและด้านสุขภาพ กลายเป็น sector ที่มีการจ้างงานมากที่สุดในสหรัฐ ซึ่งการขายประเภทใหม่มีความสำคัญในด้านนี้ ยกตัวอย่างเช่น การโน้มน้าวให้นักศึกษาเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัย หรือให้คนไข้เลือกการรักษาอย่างที่คุณหมอแนะนำ ในปี 1992 มีภาพยนตร์ชื่อว่า Glengarry Glen Ross มีประโยคนึงเกี่ยวกับการขายที่โด่งดังจากภาพยนตร์นี้ ก็คือ ABC always be closing แปลว่าต้องปิดการขายให้ได้ตลอด แต่คำแนะนำนี้ใช้ไม่ได้แล้วในปัจจุบัน เพราะนักขายไม่ได้เปรียบอีกต่อไป คุณแดเนียลได้เสนอ ABC ของการขายรูปแบบใหม่ Attunement Buoyancy Clarity Attunement หรือการปรับเข้าหา เป็นการปรับเปลี่ยนการกระทำและมุมมองของตัวเองให้ตรงกับอีกฝ่าย คนส่วนมากคิดว่าคนที่เข้ากับคนอื่นได้ง่าย จะมีประสิทธิภาพในการขายมากกว่าคนเก็บตัว แต่จากงานวิจัยพวกเขาไม่ได้เปรียบมากขนาดนั้น คนที่มีลักษณะที่เรียกว่า ambivert มีความสมดุลที่ดี เพราะพวกเขากล้าซักถามและตอบโต้ได้อย่างเพียงพอ จึงทำให้ปรับเข้าหาได้อย่างเหมาะสม มี 6 กลยุทธ์ที่จะช่วยให้คุณปรับเข้าหา ข้อแรกคือถ่อมตนเพื่อเพิ่มอำนาจ จากงานวิจัยพบว่าคนที่คิดว่าตัวเองมีอำนาจจะยึดติดกับความคิดของตัวเองมากเกินไป ถ้าคุณต้องการเป็นนักขายที่ดี คุณจะต้องคิดว่าคุณมีอำนาจน้อยกว่าอีกฝ่าย เพื่อที่จะปรับความคิดเข้าหาได้ดีขึ้น ข้อที่ 2 คือใช้มุมมองของอีกฝ่าย หลายคนคิดว่าการใช้ความเห็นใจและความรู้สึก จะเป็นสิ่งดีในการขาย แต่จริงๆแล้วมันอาจจะทำให้เกิดข้อจำกัดมากเกินไป การเห็นจากมุมมองของอีกฝ่ายจะมีประสิทธิภาพมากกว่า ข้อที่ 3 คือเลียนแบบอย่างมีกลยุทธ์ มันเป็นธรรมชาติที่มนุษย์จะเลียนแบบการกระทำและกิริยาของคนอื่น เพราะมันจะทำให้เกิดการเชื่อมโยง คุณจะต้องสังเกตภาษากายของอีกฝ่าย รอสักพักแล้วค่อยทำตามอย่างพอควร หลังจากนั้นก็อย่าคิดถึงมันมากเกินไป และปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ ข้อที่ 4 คือเริ่มต้นการสนทนา คุณควรฝึกฝนการพูดคุย เพราะมันจะสร้างความเชื่อมโยง และความไว้ใจ และจะเพิ่มโอกาสในการขาย สิ่งที่ 5 ใช้เก้าอี้เปล่า เจฟ เบซอส ผู้ก่อตั้ง Amazon จะวางเก้าอี้เปล่าในการประชุมที่เป็นตัวแทนลูกค้า เพื่อจะให้ทุกคนมีมุมมองจากตัวลูกค้าได้ สิ่งที่ 6 หาความสมดุลทางนิสัย ถ้าคุณคิดว่าคุณเข้ากับคนอื่นได้ง่าย หรือเป็นคนเก็บตัว คุณควรฝึกฝนนิสัยตรงข้าม เพื่อสร้างความสมดุล ซึ่งจะเป็นผลดีในการปรับเข้าหาคนอื่น คราวนี้มาดูตัว B นะครับ buoyancy หรือการลอยตัว การขายใช่ว่าคุณจะสำเร็จเสมอไป คุณอาจจะได้รับการปฏิเสธบ่อยครั้งก่อนที่จะทำสำเร็จ ซึ่งคุณจะต้องเรียนรู้วิธีการรับสิ่งนี้ให้ได้ มี 3 ขั้นตอนด้วยกัน ข้อแรกคือสอบถามตัวเอง ก่อนเริ่มต้นทำอะไร คนส่วนมากจะสร้างความมั่นใจ โดยการบอกตัวเองว่าเราทำได้หรืออะไรประมาณนี้ แต่จากงานวิจัยพบว่าการสอบถามตัวเองจะมีประสิทธิภาพมากกว่า เพราะมันจะต้องมีคำตอบ อย่างเช่นคุณอาจจะถามตัวเองว่า คุณต้องนำเสนอรูปแบบไหนถึงจะขายได้ นี่จะทำให้คุณสามารถเตรียมพร้อมได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่ 2 คือสัดส่วนการคิดบวก ถ้าคุณคิดลบมากเกินไป จะมีผลกระทบกับการกระทำ แต่ถ้าคิดบวกมากเกินไปก็เหมือนกับการหลอกลวงตัวเอง สัดส่วนที่เหมาะสมในการคิดบวกและลบ อยู่ที่ 3 ต่อ 1 นักขายที่มีความเชื่อในสินค้า และใช้ความรู้สึกแง่บวกที่เหมาะสม จะเพิ่มประสิทธิภาพในการขาย ขั้นตอนที่ 3 สไตล์การอธิบาย ถ้าคุณใช้คำอธิบายในแง่ลบเกินไป อาจจะรู้สึกทำอะไรไม่ถูก คุณจะต้องใช้คำอธิบายในแง่บวก เพื่อให้เห็นว่าปัญหามันเป็นเรื่องชั่วคราว และไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว ซึ่งจะทำให้คุณเดินหน้าต่อไปได้ ตัว C นะครับ clarity หรือความชัดเจน ผู้ซื้อจะมีปัญหาอยู่ 2 อย่างด้วยกัน เขาไม่สามารถเห็นประโยชน์ที่จะได้รับในระยะยาว และไม่สามารถเชื่อมโยงความรู้สึกของตัวเองในปัจจุบันและในอนาคตได้ ฉะนั้นนักขายที่ดีจะต้องเพิ่มความชัดเจนให้กับผู้ซื้อ หลายคนคิดว่านักขายจะต้องแก้ปัญหากับผู้ซื้อ ซึ่งก็ถูกต้องในระดับหนึ่ง แต่ในสมัยที่มีข้อมูลเยอะ คนส่วนมากสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยตัวเอง การหาปัญหาที่คนซื้อไม่รู้ว่าตัวเองมี อาจจะมีความสำคัญกว่า ซึ่งนักขายจะต้องใช้ทักษะในการถามคำถาม และรวบรวมและคัดกรองข้อมูลอย่างถูกต้อง วิธีที่ทำให้ความชัดเจนเพิ่มขึ้น คือจะต้องวางกรอบเปรียบเทียบกับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อให้เห็นความแตกต่าง คุณแดเนียลให้ตัวอย่าง 5 กรอบด้วยกัน กรอบที่ 1 คือลดตัวเลือก จากงานวิจัยการมีตัวเลือกมากเกินไป อาจทำให้ตัดสินใจไม่ได้ ถ้าคุณให้ตัวเลือกอย่างพอควร ผู้ซื้อจะเห็นได้ชัดเจนกว่า และลดปัญหาในการตัดสินใจ กรอบที่ 2 คือเน้นประสบการณ์ ความรู้สึกซื้อประสบการณ์ทำให้คนซื้อมีความพอใจมากกว่า คุณควรจะเน้นด้านนี้มากกว่าตัวสินค้า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณขายรถ คุณควรจะเน้นถึงประสบการณ์ที่ได้จากรถคันนี้ กรอบที่ 3 สร้างลักษณะ ถ้าคุณสร้างข้อดีให้กับสินค้าหรือประสบการณ์ จะทำให้คนซื้อมองมันในแง่ดีด้วยเช่นกัน กรอบที่ 4 คือสร้างข้อบกพร่อง ในทางกลับกัน ถ้าสร้างลักษณะในแง่ลบ ควบคู่กับข้อดีของตัวสินค้า ก็อาจจะโชว์ความซื่อตรง และทำให้ตัวสินค้ายิ่งดูดีมากขึ้นอีก กรอบที่ 5 พูดถึงศักยภาพ ในการสมัครงาน คนส่วนมากจะพูดถึงความสำเร็จที่เคยทำไปแล้ว แต่งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในปี 2012 พบว่าจริงๆ แล้วควรจะเน้นศักยภาพในอนาคต ในการขายก็เช่นกัน คุณควรจะวางกรอบการขายที่เน้นว่าคนซื้อจะได้ประโยชน์อะไรในอนาคต หลังจากที่คุณสร้างความชัดเจนกับปัญหา และวางกรอบอย่างที่ต้องการแล้ว คุณจะต้องสร้างความชัดเจนกับการกระทำที่จะช่วยเขาแก้ปัญหาด้วย ในเมื่อเรารู้แนวคิดแล้ว ต่อไปก็ต้องพูดถึงการปฏิบัติในการขายรูปแบบใหม่ ในเรื่องนี้จะพูดถึง 3 อย่างด้วยกัน การนำเสนอขาย การด้นสด และการบริการ จุดประสงค์ของการนำเสนอขาย คือการเสนอสิ่งที่น่าสนใจที่ทำให้เกิดการพูดคุย มันเป็นการเชิญชวนอีกฝ่ายให้เข้ามามีส่วนร่วม และออกแบบผลลัพธ์ที่น่าพอใจสำหรับทั้งสองฝ่าย ปัจจุบันขั้นตอนการตัดสินใจในองค์กรเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก รวมไปถึงการมีข้อมูลเพิ่มขึ้นทำให้การเสนอขายต้องเปลี่ยนแปลงด้วยเช่นกัน คุณแดเนียลได้เสนอ 6 วิธีการเสนอขาย อย่างแรกคือการใช้คำคำเดียว คนสมัยนี้มีความสนใจที่สั้น ฉะนั้นคุณควรจะหาคำคำเดียวที่อธิบายความคิดของคุณ เพื่อสร้างความชัดเจนได้อย่างทันที ยกตัวอย่างเช่น การหาเสียงของอดีตประธานาธิบดีสหรัฐบารักโอบามา ใช้คำคำเดียวคือ change หรือการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่2นะครับ ตั้งคำถาม แทนที่คุณจะใช้ประโยชน์ในการเสนอขาย คุณควรลองตั้งเป็นคำถาม เพราะจะทำให้อีกฝ่ายหาเหตุผลด้วยตัวเอง และถ้าเขาหาเหตุผลที่เห็นด้วย จะทำให้เขายิ่งมีความเชื่อ และจะเดินหน้ากระทำ สิ่งที่3คือคำคล้องจอง คำคล้องจองจะทำให้จำและเข้าใจได้มากขึ้น สิ่งที่4คือตั้งหัวข้อที่ดึงดูด บางครั้งคุณอาจจะต้องใช้อีเมลในการเสนอบางอย่าง แต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าอีกฝ่ายจะเปิดดูหรือไม่ ฉะนั้นคุณจะต้องใช้หัวข้อที่เหมาะสม และได้ความสนใจทันที สิ่งที่ 5 เสนอแบบ Twitter คุณควรจะเสนอความคิดภายในจำนวนคำศัพท์ที่จำกัด เพื่อที่จะเจาะจงสิ่งที่สำคัญเท่านั้น รูปแบบทวีตที่มีประสิทธิภาพ คือการตั้งคำถามที่ดี การให้ข้อมูลที่น่าสนใจ และการโปรโมทสิ่งที่เป็นประโยชน์ สิ่งที่ 6 คือเสนอแบบพิกซ่า บริษัทพิกซ่ามีรูปแบบการสร้างเรื่องราวใน 6 ประโยคที่เชื่อมโยงกัน ซึ่งนำมาใช้ในการเสนอขายได้ เรื่องราวจะมีโครงสร้าง กาลครั้งหนึ่ง ทุกๆวัน อยู่มาวันหนึ่ง เพราะเหตุผลนั้น จนในที่สุด ผมขอยกตัวอย่างนะครับ คุณแดเนียลได้ใช้รูปแบบนี้ในการอธิบายหนังสือเล่มนี้ กาลครั้งหนึ่ง คนบางคนทำงานขาย ทุกๆวันเขาจะขายแล้วก็มีคนซื้อ อยู่มาวันหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลง แล้วเราทุกคนต้องมาขาย เพราะเหตุนั้นเราต้องเปลี่ยนแปลงแนวคิดการขาย เราจึงต้องสร้างทักษะในการขายใหม่ จนในที่สุดทำให้เรารู้ว่าการขายไม่ได้สิ่งที่แย่อย่างที่เราคิด ข้อดีของการเสนอขายรูปแบบพิกซ่า คือจะทำให้ผู้ฟังรู้สึกมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์ด้วย ในทั้ง 6 รูปแบบการเสนอขาย คุณจะต้องตั้ง 3 คำถาม คุณต้องการให้อีกฝ่ายรู้อะไร ต้องการให้เขารู้สึกอย่างไร และต้องการให้เขาทำอะไร ข้อปฏิบัติต่อไปนะครับ คือ improvisation หรือการด้นสด ถ้าพูดถึงการด้นสด คนส่วนมากจะคิดถึงการแสดง ซึ่งจริงๆแล้วการขายและการแสดงก็มีส่วนคล้ายกัน โดยเฉพาะการใช้สคริปต์ แต่ในเมื่อหลายอย่างได้เกิดการเปลี่ยนแปลง การมีโครงสร้างมากเกินไปอาจจะไม่เป็นผลดี ทักษะในการด้นสดจะส่งเสริมให้คุณปรับความคิดเข้าหาคนอื่น และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งเป็นผลดีในการขาย คุณควรคำนึงถึง3กฎของการด้นสด สิ่งแรกคือการรับฟัง การตั้งใจฟังเป็นปัจจัยสำคัญมาก เพราะมันอาจจะทำให้คุณค้นพบบางอย่างที่ไม่คาดคิด คุณจะต้องรับฟังเพื่อรับฟัง ไม่ใช่เพราะคุณต้องการตอบโต้ คุณควรจะแค่นั่งนิ่งๆ และเปิดรับสิ่งที่อีกฝ่ายพูด สิ่งที่2ตกลงอย่างถูกต้อง คุณเคยไหมครับ ตอนที่ใครเห็นด้วยกับคุณ เขาจะตามด้วยคำว่า แต่ ซึ่งมันฟังดูเหมือนการปฏิเสธ คุณควรจะเปลี่ยนการตกลงเป็นรูปแบบ ใช่ และ เพราะมันจะขยายความเป็นไปได้ ถ้าคนซื้อถามว่าซื้อแล้ว รีฟันได้หรือเปล่า แทนที่คุณจะตอบว่าได้แต่ภายใน 48 ชั่วโมงเท่านั้น คุณควรจะตอบว่าได้และคุณมี 48 ชั่วโมงในการทดลองใช้สินค้านี้ ซึ่งประโยคนี้ฟังดู positive มากกว่า สิ่งที่ 3 ทำให้อีกฝ่ายดูดี ในการแสดง ถ้านักแสดงสามารถทำให้เพื่อนร่วมแสดงแสดงได้ดีขึ้น มันจะทำให้ภาพรวมออกมาดูดีกว่า ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จะดูดีกันทั้งคู่ จะทำแบบนี้ได้ คุณจะต้องมีใจกว้าง และใช้ความคิดสร้างสรรค์ ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่คุณควรจะคำนึงถึงในการขายเช่นกัน การ improvisation จะส่งเสริมการขายรูปแบบใหม่ เพราะมันเป็นการเชื่อมโยง การร่วมมือ และเปิดรับความเป็นไปได้ การขายรูปแบบใหม่ ท้ายสุดแล้วคือการบริการ แต่การบริการในที่นี้มีความลึกซึ้งมากกว่านั้น เพราะมันไม่ใช่การแลกเปลี่ยนอย่างเดียว แต่เป็นการปรับปรุงชีวิตคนอื่นและสังคมรอบข้าง เพื่อที่จะบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า คุณจะต้องคำนึงถึง2ปัจจัยในการบริการ สิ่งแรกคือต้องทำให้เป็นส่วนตัว บ่อยครั้งเราต้องการมีความเป็นมืออาชีพมากเกินไป จนทำให้ลืมว่าอีกฝ่ายเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยเช่นกัน นี่ทำให้เราเว้นระยะ และไม่สามารถปรับความคิดเข้าหาได้ จนทำให้การปฏิสัมพันธ์ไม่มีความหมาย ในการขายรูปแบบใหม่ มันจะดีกว่าถ้าคุณหยุดคิดว่าคุณต้องแก้ปัญหา แต่คุณคิดว่าคุณกำลังบริการ เพราะจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณใส่ใจกับเขา และไม่ได้หวังผลประโยชน์อย่างเดียว นอกเหนือจากนั้นแล้ว คุณจะต้องสร้างความจริงใจให้กับตัวเองกับสิ่งที่คุณกำลังขาย เพราะคุณจะเพิ่มประสิทธิภาพ และคนอื่นจะเชื่อมั่นในตัวคุณมากขึ้น ปัจจัยที่2คือทำให้มีจุดประสงค์ จริงๆแล้วคนเราไม่ได้นึกถึงประโยชน์ส่วนตัวมากอย่างที่เราคิด จากงานวิจัยพบว่ามนุษย์เรามีความต้องการจะทำประโยชน์ให้กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าตัวเราเองด้วยเช่นกัน ฉะนั้นเราควรจะวางกรอบการกระทำให้ฟังดูเหมือนว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ก่อนที่คุณจะโน้มน้าวใจผู้อื่น ไม่ว่าจะขายอะไร หรือต้องการให้เขาทำอะไรสักอย่าง คุณควรจะถามว่าถ้าคนคนนั้นทำตามที่คุณบอก ชีวิตเขาจะดีขึ้นหรือเปล่า และหลังจากนั้นจะทำให้สังคมรอบข้างดีขึ้นด้วยหรือเปล่า ถ้าคำตอบข้อไหนคือไม่ คุณควรจะพิจารณาอีกรอบ ท้ายสุดแล้วนะครับ การขายไม่ใช่เรื่องแย่ เพราะมันจะต้องใช้ความเป็นมนุษย์มาเกี่ยวข้อง ถ้าเราทุกคนคิดแบบนี้ เราก็จะสามารถกระทบคนรอบข้างในเชิงบวกได้ ซึ่งท้ายสุดแล้วจะทำให้สังคมมีความน่าอยู่มากขึ้น ในความคิดผมนะครับ เล่มนี้ก็ได้เสนอข้อคิดที่ดีหลายข้อเลยทีเดียว แต่น่าเสียดายนะครับ ที่ยังมีนักขายที่คิดแบบเดิมอยู่ และไม่สนใจว่าเราจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เขาเสนอหรือเปล่า และที่แย่ก็คือนักขายพวกนี้ส่วนมาก เป็นคนที่เรารู้จักโดยส่วนตัวด้วย ถ้ามีโอกาสผมก็ขอแนะนำให้ไปอ่านเล่มจริงกันด้วยนะครับ และผมขอแนะนำให้ไปชมคลิป Never Split the Difference ที่เกี่ยวกับการเจรจา ซึ่งมีความคิดเพิ่มเติมด้วยนะครับ ผมอยากถามทุกคนนะครับ คุณคิดว่าการขายมีความสำคัญขนาดไหนครับ และคุณคิดว่าคุณจะนำกลยุทธ์พวกนี้ไปใช้ได้อย่างไรบ้างครับ หรือว่าคุณเคยนำไปใช้แล้ว และมีผลลัพธ์อย่างไรบ้างครับ คอมเมนต์กันได้เลยครับ ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการรีวิวนี้นะครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ